Bây tí bây, bây áo mong lấy lại Tụi đây bà thân bà tròn đó Như xay lên này chả Ô ô ô đầy ta là มันมันบลายีเมนบ่ฮะมันบลายไปไปเอาหมองลายลายใส่อันลาย ไปหมองหลายๆไปก็ว่าอยู่สวนนั่งมากยังลายอีอยู่สอันลายหันไปเฮาไปเอาหมองลายช่วงออกล่นแล้วเด็กนอยจะไปหาเด็กแด่เนาะไปโอ้ยบาเนาะ มาพีเด้อมาพีเด้อร์ฮันเดะฮักอีกแล้วพ็ดฮักของเราโอ้บ่เฮ็ดฮักเด้อตัวแรบ่เทิงกขาบอกใช้อันไรฮันเดะคู่ไปนั่สิพาไปดูมล,ล,ล,ลายอีลีบลลลลอ่ะลายอีลีบอ่ะค่อยมิตสิไป,ไปอายุหันบอ ไปนะบุญไมนี่บุญไมใส่ใส่เออเออมักมองลายๆนี่แหละมามามอ้ลาลีอ้ยเดกเลาขนาดเอาเอเอาโอ้ยนหน้าเจ้าบเทง เอาเอาไปสิเอาเนี่งโอ้นี่ขสุกร้อนมานี่สุนี่น,าน้านี่เอาเนี่ข่าหอมป้า,<ม>าอุย๊ยเป็นอือยเลยอ้ยได้อีลอีเออเอาเอา nó to kè đó nó khác đi có <laughs> ba thang lang à hứa là nên lái theo mình nè nhỉ xuân à theo xuân à chùm mình nè nữa là <laughs> thang nhẹ kìa lang bàn phượng này này ร่างบ้านคุ avenues, ้มก็โยนนะก็กระซามไงบอลไงเนอเอออันไรวยเฮ้ยเป็นเฮ้ยเฮ้ยกว่าเนอเออหอมเลยหอมไงเตอร์เนอเออย่างกี้เอออืมอ่าฮึปุ๊ดแล้วเรื่องเงินรวยไปซ้ายไปซ้ายเนาะโอ้เนอเอาดึงดึงเอ้า พักว่าักไล่ดีหยุดไปลายลายระวังบ่งตกถือขัวใส่บ่งเพือโบเห็นเพราะว่าเด็กน้อยบ้านนอกมักทำมาหากินนะพี่น้องเนาะ บาดเพ่นออกลินแล้วก็แลนไปห,าห่ารดพอส่วงนี้มแมงแดกแดมันเกิดเด้บางมือกระปมรถตู้แม่นบ่รถตู้จับเด็กหน่อยผูใยญยก็จับส่วงนี้ระบาดแห้งเอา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 คอยเด้อดึงระวังเด้อเซ็ตจังได้ เต็มใบเต็มใบค่อยด้วคะสอนเด้อค่อยไดยบ๊วยเล้ยละเออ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 ตัวสูงันบ่เอา đi đây cốc tâm tâm hả, ừ, hôm nay, ừ, อันเด้ๆก๊กตําๆ ừ. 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 ừ.

ตุกแกลายมันมีเกิดเบื้องน,นั้นเดิครับเปเอาเบื้องนั้นเบิดมึดหรือเปล่นี่ตุกแกมันะะมกกมนี่เออเอาเอา ເຮົາມັນຫຼາຍຈັ່ງມາຈັກຊິເອົາເນາະຊ່ວນີ້ເຮົາເກັບມື້ນີ້ອີ່ຊິເດເນາະຫຼັງບໍ່ໄດ້ເດເດກູເດກູສອນດີທ້າຕາຍ ว้บางติเป็นหย่อยเป็นหย่อยพี่น้องเอ้ยนี่คักอนีค่ราเลีเกอน่มันลบยมบเออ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 เอเอาเออเอเออเเออเเออเอเออเออเอเออเเอ่เออเเก็บคือกันเนาะเก็บเออเอเออออเอเอ อยู่หั่นก็มีบ่อือเอาแลเบิ่ยังแมงบ่ต้อเป็นแมงเบือกคุบเอาคันคุบเอาแมงกเบือปีนากบมีไดเอามวหม่นี่เอาหยตะนีเอา่บานัน ตาสออนพี่น้องมันจะโตอ้ว,วนๆตัวพีพีนี่เอามาขวานี่แสบเป็นแสบเลยพีพีพ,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 พีเอาตัวนี้บุญไม้นี่เอาเอาหนี่ัมพ์พ่อมันร้ายเพราะว่าเบื้องนั้นมันเกิดดิ คุณทอนชุ่งใสไปล่างถวยแล้วมัอนี่บ่มาดอกมาอยู่บ่บ่ซีเมนเตบ้านที่โอ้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 เล่เร่สิบริเก็บเนาะ ลายมดนะนี่ลายมัด,นะมดอ้ใหญ่ให้ฉันให้ใหญ่วอโอนะอันโมข้อมันน้ำมีดไปน้ำกันเหรอมาหน้ามันเลยกับมีดเนะา,นาะข้อ,ม,อ,ขอมันลายเป็นน้ำเด็กเด้ เด็กๆไลขนาดพี่น้องเอ้ยเบิ้งต mm ิดเต็มเท้าใบเท่าไงเบ้ไว้ไงเราแอะประจ่าอะดีแล้ว ไปยังมันสิจําเป็นบมเมนบ่มีคนไปโมเมนบ่โมมีคนไปมีคนไปเข้าไปแม่พอคือว่าแล้วเราไปแล้วเราบบกินเออโบกิจะได้เราโบกินก็เราก็มาแทนเนาบบได้เนาะบกินก็ไปโบกินแต่ว่ามาเอาผัดไปบบได้คู่ปานักเรียนครัวไม่คู่กินแต่ละมื้อแต่ละ

ใส่ของขาดไปบ้าน่ันบอกว่าสิขาดจโลดจ้ะเด้อันบอกข่อยบ่ม่บลดองนี่ครูหพี่นะนี่นะนี่ก็บ่อดนะครูก็บ่จักสิไปนะครูก็ได้ยงไปยงมาเลยเลยบอนสําเอาลักดินตุกเนาะ ให้คู่มือคู่ไปกินน้ำผพโต้วาซีนมวแต่ปีก่กยังยังอยู่แมนมาเอออะิม่เะน้าอสกินอไรไอ้มวยจะเฟ้ยไอ้มันเว้ยเออที่ทำกรรมคับมา อ๋อบ่มีเฮียกันแฮ่บ่ดแฮ่อยู่ยอีเสยอยู่อือนกาเอายางเดียวเลยนะแบกกัน้กี่ีออนานวยดัสังเกนได้มันรอยกะยาเลยโอ้อจกระเสือเฮาก็ต้องนี่ทีเลยือเตําเห็ดละ รอันร่อกายายเลยอก้ังกีเฮยกันรวยเรื่องหวนรวยนะกยาคนรวยกัญาโดเลโอ้ยกับโบว์กันกบอเลยสบายคือเดนีก็ดีเลยเด้สมัตสมากะยาอยงนีมันรักเอาน้องคอยอีน่ะนี่เบิงเห็ดบใช่คงขาว่านี่ใช่เออปุ่มีคนใช้ไม้ขาดจ้ะเอออ สามคนเมนบอว่า,นนนา,นาเนี่ยวันไหนเฮ้ยอีหยังเราพาไปอีหยังเพียออีหยัง แฮ่บ่บ่รับเอา béo ไปเอาหยังซะสิเอาไว้บ่บ่ ไม่แกะหอมาเลลือเลาะหอดกังไไูลูกเไม่ลูกซับนสมอนได้ไลท์เลยเด้อมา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  เก็บเก็บทำปิซซ่าพามันเน่ได้ร้ายดิเมนูคัวและทอดแกมกับเหากินกับข้าวเหนียว Song sáng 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 I'm gonna eat all of